เปิดเผยล่าสุดพลเรือโทกราฟมีฮาคิราชันแต่คุซันกับหนวดดำนั้นไม่มีนะครับและก็น่าเสียดายนะครับที่ค่าหัวของคุซันนั้นยังไม่ปรากฏสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ Bible Card ชุดใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับประเด็นที่สำคัญเลยก็คือเนี่ยมันจะมีข้อมูลหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับที่เป็นการอัปเดตนะครับแล้วก็น่าสนใจด้วยเรียกได้ว่าช่วงนี้อาจารย์โอดานั้นปล่อย ulti รัวๆเลยนะครับในการเปิดเผยข้อมูลต่างๆของวันพีชนะครับก็หยุดไปสองสัปดาห์สำหรับผมก็ถือว่าเป็นช่วง timing ที่ดีนะวันพีชหยุดไปสองสัปดาห์ช่วงนี้ก็มีการปล่อยนะครับข้อมูลต่างๆเรื่องราวต่างๆของวันพีชให้แฟนคลับวันพีชนั้นไม่รู้สึกเบื่อละกันนะครับยังมีเรื่องราวของวันพีชให้พวกเรานั้นได้อัปเดตกันต้นที่เรื่องแรกเลยนะครับเป็นเรื่องเนี่ยที่จริงๆแฟนคลับวันพีชนั้นเนี่ยก็พอจะรู้อยู่แล้วนะครับคือสามารถมองด้วยตาได้แต่นะครับในเรื่องวันพีชนั้นมันไม่ได้มีการนะครับแบบว่าอัปเดตอย่างชัดเจนหรือว่ามีการระบุอย่างชัดเจนนะครับว่าตัวละครอย่างพลเรือโทกราฟนั้นสามารถใช้ฮาคิราชันได้หรือเปล่าโอเคมองด้วยตาเราก็เห็นว่าใช้ได้นะครับแต่มันไม่ได้มีการระบุแต่ล่าสุดนะครับในข้อมูลอย่าง Bible Card ก็ได้มีการระบุอย่างชัดเจนแล้วว่าพลเรือโทกราฟวีรบุรุษของกองทัพเรือนั้นสามารถใช้ฮาคิราชันได้ซึ่งถามว่าแปลกใจไหมอ่ะโดยส่วนตัวก็ไม่ได้แปลกใจนะครับเป็นถึงวีรบุรุษกองทัพเรือนะครับมีแค่หมัดไม่ได้มีนะครับพลังผลปีศาจมันก็ควรจะมีนะครับพลังระดับนี้นี่แหละในการต่อสู้นะครับแล้วเราก็เห็นชัดเจนมันมีเส้นนะครับที่แบบโอ้ยเส้นแบบฮาคิราชันเลยยังไงยังไงก็ใช่อ่ะแต่ก็เป็นการยืนยันเนาะว่าทางด้านของกราฟนั้นเนี่ยสามารถใช้ฮาคิราชันได้แล้วก็นะครับมีการระบุนะครับคติประจำใจและการของพลเรือโทกราฟที่คือทหารเรือมันจะมีคติประจำใจนะไม่ใช่แค่กราฟหรอกแต่ของกราฟนั้นเนี่ยก็คือ my justice นะครับหรือว่านะครับความยุติธรรมในรูปแบบของฉันเองก็ไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่นะครับที่ปู่กราฟนั้นจะไม่ค่อยนะครับฟังใครสักเท่าไหร่นะครับเพราะเฮียแกนั้นมีความยุติธรรมในรูปแบบของตนเองจริงๆแต่ก็มีประเด็นเล็กๆแล้วกันเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีการอัปเดตนะครับว่าโซโลนั้นเนี่ยสามารถใช้ฮาคิราชันได้หรือเปล่าซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยถ้ามันยังไม่อัปเดตเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีนะเพียงแค่ว่ามันยังไม่ถึงรอบในการอัปเดตตอนนี้เท่านั้นเองอาจจะต้องรอในอนาคตนะครับเพราะอย่างที่เราเห็นนะครับตอนที่โซโลนั้นสู้กับคิงมันก็แทบจะมองชัดนะว่านั่นน่าจะเป็นฮาคิราชันนะครับอยู่ที่ว่าวันเวลาและการที่อาจารย์โอดานั้นจะเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องการใช้ฮาคิราชันของทางด้านโซโลนั้นจะเปิดเผยตอนไหนเท่านั้นเองเพราะจริงๆแล้วนะครับมันก็ยังมีประเด็นเนาะเกี่ยวกับหนวดดำแล้วก็คุซันด้วยนะครับคือมันจะมีช็อตที่คุซันนั้นต่อสู้กับกราฟใช่ไหมและมันก็เหมือนว่าคุซันนั้นจะสามารถใช้ฮาคิราชันได้แต่อันนั้นมันก็ไม่ได้ชัวร์เนาะเพราะว่ามันก็ยังเป็นเส้นนะครับอาจจะเป็นของกราฟแพ้มาก็ได้อะยังไงก็แล้วแต่แต่ประเด็นของหนวดดำอย่างเงี้ยแน่นอนว่าปัจจุบันนี้เรายังไม่เห็นหนวดดำเคยใช้ฮาคิราชันเลยแต่ถามว่าตัวละครอย่างหนวดดำนั้นมีสิทธิ์ใช้ฮาคิราชันได้หรือเปล่าโดยส่วนตัวก็มองว่าก็มีสิทธิ์ใช้ได้สูงอยู่แล้วแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับใน People Card ยังไม่มีการอัปเดตนะครับเกี่ยวกับข้อมูลของสองคนนี้หนวดดำและกูซันมันก็เหมือนนะครับกับข้อมูลนะครับของทางด้านโซโลนั่นแหละอยู่ที่ว่าในอนาคตนั้นอาจจะมีการอัปเดตนะครับก็อย่างที่ผมพูดแหละครับว่าอย่าเพิ่งไปตัดโอกาสว่าทั้งหนวดดำคุซันหรือโซโลนั้นไม่สามารถใช้ฮาคิราชันได้ อาจจะต้องรอนะครับเป็นการเปิดเผยตรงๆเลยในเรื่องหรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ไหนสักเหตุการณ์หนึ่งนี่แหละที่เรานั้นจะได้รับชมแล้วก็มีการอัปเดตเกี่ยวกับค่าหัวทหารเรือเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะมีถามตอบนะครับของอาจารย์โอดาสิบข้ออาจารย์โอดานั้นได้มีการระบุนะครับว่าทหารเรือนั้นแต่ละยศนั้นจะมีนะครับค่าหัวเท่าไหร่กันบ้างอย่างจอมพลเรือไคนุนั้นก็ ห้าพัน ล้านเบรีเนาะแต่ก็จะมีลดหลั่นกันไปนะครับตามยศของคนนั้นๆแต่มันไม่ได้ fix ขนาดนั้นคือต้องสร้างวีรกรรมวีรเวรจริงๆค่าหัวนะครับก็เพิ่มเยอะขึ้นมาอย่างทางด้านของโคบี้อย่างเนี้ยค่าหัวนะครับก็เยอะกว่าปกตินะครับตามยศของโคบี้ซึ่งใน Bible Card นั้นเนี่ยก็ได้มีการระบุนะครับสองตัวละครที่มาจากหน่วยซอสที่เป็นยศพลเรือตรีอย่างพลเรือตรีกรูดแล้วก็พลเรือตรีนะครับคุจากุเนี่ยที่ค่าหัวของพวกเขานั้นควรจะอยู่สามร้อยล้านเบรีนะครับตามยศของตนเองแต่ปรากฏว่าค่าหัวของสองคนนี้อยู่ที่ห้าร้อยล้านเบรีคืออยู่ในระดับเดียวกันกับพลเรือโทเลยนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับนาวาโตคิบาริก็จะมีค่าหัวอยู่ที่สองร้อยล้านเบรีนะครับซึ่งก็มากกว่าปกติแล้วว่านาวาตรีนะครับอย่างเฮเมโปนั้นก็จะมีค่าหัวหนึ่งร้อยล้านเบรีนะครับก็ทั้งสองคนนี้เนี่ยมีค่าหัวที่มากกว่าปกติแล้วก็มีประเด็นที่สำคัญนะครับก็คือประเด็นของฮิบารินั่นแหละคือก่อนหน้าเนี่ยมันมีประเด็นนะครับที่หลายคนนั้นไปคาดคะเนแหละครับว่าฮิบารินั้นเป็นลูกสาวของอาคาอินุหรือเปล่ามันตั้งแต่ที่นะครับคุซันเลือกโจมตีนะครับในการแช่แข็งฮิบาริก่อนใครเพื่อนเลยและมันมีข้อมูลปรากฏแหละครับว่าฮิบารินั้นเป็นคนจากทะเลแถบนอตบลูซึ่งก็เป็นทะเลแถบเดียวกันกับอาคาอินุนะครับแล้วก็ฮิบารินั้นมีสำเนียงการพูดเฉพาะตัวนะครับเหมือนกับอาคาอินุก็คืออาคาอินุน่ะจะมีสำเนียงเป็นของตัวเองนะครับของคนในย่านนั้นนะครับซึ่งคนก็เลยคิดว่าเออมันก็เป็นคนย่านเดียวกันหรือเปล่านะครับคือนอกจากมาจากนอตบลูเหมือนกันแล้วยังเป็นคน feel แบบเกาะเดียวกันอะไรแบบนั้นนะครับและล่าสุดเนี่ยก็มีการเปิดเผยนะครับเกี่ยวกับกรุ๊ปเลือดของฮิบาริด้วยก็คือกรุ๊ปเลือด F เป็นกรุ๊ปเลือดเดียวกันกับอาคาอินุจึงทำให้นะครับเออมันก็น่าสนใจนะครับว่าสรุปแล้วฮิบารินั้นเธอนั้นเป็นลูกสาวของอาคาอินุจริงๆหรือเปล่านะครับเชื่อว่าถ้าเป็นจริงๆอนาคตนั้นก็คงจะมีการเปิดเผยแน่นอนอย่างน้อยๆนะครับก็เริ่มมีการหยอดมาแล้วเกี่ยวกับข้อมูลของฮิบาริแล้วก็มีการเปิดเผยนะครับว่าเซราฟิมนั้นมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับที่สามารถใช้ฮาคิสังเกตและฮาคิเกาะได้หมดเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีระบุนะครับว่าสามารถใช้ฮาคิราชันได้หรือเปล่าก็คือมันจะมีตัวต้นแบบบางตัวที่สามารถใช้ฮาคิราชันได้อย่างเช่นนะครับเอสเน็กของเซราฟิมแมนค็อกอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้นะครับก็เลยไม่ได้มีระบุนะครับว่าเอสเน็กนั้นสามารถใช้ฮาคิราชันได้เหมือนตัวต้นแบบอย่างแฮนค็อกหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็ก๊อปมากันนะเนาะก็เอาโอเคมันก็มีสิทธิ์ใช้ได้ไม่ได้อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับและอย่างที่เราเห็นว่าเซราฟิมนั้นเนี่ยมันเพิ่งมีเนาะก็คือมีระบุว่าเซราฟิมนั้นเนี่ยเพิ่งเกิดมาได้เพียงแค่สองปีเท่านั้นแต่ร่างกายในตอนนี้เนี่ยก็เทียบเท่านะครับกับเด็กอายุแปดขวบนะครับแน่นอนว่าถ้ามาแบบอายุสองขวบเลยมันก็คงจะสู้ไม่ไหวนะครับแปดขวบอะถูกต้องแล้วนะครับก็อยู่ที่เป็นการดัดแปลงละกันซึ่งแน่นอนว่าไอ้พวกเนี่ยมันพัฒนาได้ด้วยนะคือก่อนหน้าเนี่ยก็มีการพูดไว้ว่ามันสามารถพัฒนาได้และแกร่งขึ้นได้ในอนาคตนะครับก็หวังว่านะครับจะแกร่งในระดับนะครับที่สร้างความปั่นป่วนละกันให้กับโลกวันพีชได้แล้วก็มีการเปิดเผยนะครับเกี่ยวกับจินนี่นะครับผู้ที่เป็นแม่ของบอนนี่นั้นสมัยอยู่กองทัพคณะปฏิวัติมีค่าหัวสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านเปรีนะครับซึ่งจริงก็ถือว่าเยอะเลยเนาะแล้วก็มีการเปิดเผยค่าหัวของคุมะนะครับอยู่ที่สอง ร้อยเก้าสิบหก ล้านเบรีนะครับไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาหลังจากที่มีการยกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัดอันนี้เข้าใจได้นะเพราะว่าคูมะนั้นเนี่ยมันเพิ่งหลุดออกมาไงเลยทำให้ค่าหัวนั้นไม่ได้ถูกอัปเดตขึ้นมานะครับแต่หลังจากนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีการอัปเดตหรือเปล่านะครับเกี่ยวกับค่าหัวของคูมะแต่นะครับค่าหัวตัวละครบางตัวนั้นก็ไม่ได้มีเปิดเผยนะครับเช่นอาคุซันอย่างเนี้ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยยังทำการกักเอาไว้นะครับซึ่งตามปกติแล้วมันต้องมีนะเพราะคุซันนั้นเป็นโจรสลัดแล้วนะครับและยิ่งเป็นอดีตทหารเรือด้วยผมว่านะครับแหมค่าหัวนั้นก็คงไม่ธรรมดาเหมือนกันก็ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลล่าสุดเลยนะครับที่มีการเปิดเผยมาใน Bible Card นะครับเกี่ยวกับข้อมูลเนาะของตัวละครนะครับที่เรานั้นอยากจะรับรู้นะครับช่วงนี้ก็ข้อมูลมารัวๆเลยนะครับทุกคนนั้นชอบข้อมูลไหนมากที่สุดนะครับหรืออยากให้อาจารย์โอดานั้นอัปเดตเรื่องอะไรมากที่สุดเลยหลังจากนี้ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ